ฮัลโหล เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวการใส่รองเท้า Chanel Slingback นะคะ ว่าเราจะสามารถเดินอยู่กับมันได้นานขนาดไหนเนาะนี่ให้ดู ใส่รองเท้ามาจ้า วันนี้สวยงามเห็นหรือเปล่า วันนี้แอมใส่พวก tracking ไว้นะคะ จะได้รู้ว่าเราเดินไปทั้งหมดกี่ก้าวเนาะแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวว่าใส่รองเท้า Chanel Slingback เดินได้กี่ก้าวแบบว่าที่ยังพอไหวอะไรอย่างเงี้ยโอเค เดี๋ยวไปเริ่มเดินช้อปปิ้งก่อนแล้ว คอลเลกชันนี้น้องมีความขนขนน่ารักเนาะ มีความขนขนด้วย นี่ระหว่างเดินช้อปปิ้งเราก็เดินมาดูซะหน่อยว่าตอนนี้คอลเลกชันเขามีอะไร ใบ hobo นี่คือแบบใบใหญ่แบบใหญ่เหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็ชัดเจน <laughs> ซีซีก็ชัดเจน จริงๆเขาก็ดูเก๋ นี่นี่นี่ให้ดูอันนี้ ดูเสื้อคาร์ดิแกนตัวสีเทานะ สวยเนาะ ดูแบบใส่ได้จริงอะ ออฟฟิศเราจะต้องหนาวมาก นี่ หรือเราควรจะ complete look ด้วยรองเท้าบูทงี้ ตอนนี้นะ หลังจากที่เดินไม่กี่ก้าวนะ ปัญหาชีวิตอย่างแรกที่เกิดก็คือว่า สายอันเนี้ย มันชอบร่วงลงมาตรงแบบ ช่วงข้อเท้าแอมอะเรียกว่าอะไรเนี่ย ดูดิจะหลุดแล้วอะ แอบรำคาญเหมือนกัน ดูดิ ข้างขวาไม่ค่อยเป็นนะคะ เป็นข้างซ้ายเนี่ยมันดูมันเหมือนมันจะหลุดอะคอยดึงมัน หรือว่าเท้าเรามันไม่พอดีเหรอ คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครเดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็เห็นคนกำลังรีวิวรองเท้า <laughs> หรือว่า ถ่ายวิดีโอรองเท้าก็คือแอมเองนะ ให้รู้ไว้ เอ้ยวันนี้แอมเมสติดนะ <sighs> ไปเดินต่อก่อนนะ โอ้ย Slingback หลุดเก่งมาก เดินไปหลุดไปเก่งแท้ นี่ให้ดู หลุดออกจากส้นเท้าแล้วจ้า หลุดเก่ง หรือว่าเพราะว่าเท้าเรามันไหลไปข้างหน้าก็ไม่รู้นะ เอาจริงนี่คือหลุดทุกหนึ่งนาทีที่เดินแหละนะเนี่ย โอ้ไม่ใช่ใช่ไหมรองเท้าราคาสามหมื่นเดินแล้วหลุด อัปเดตล่าสุดกัดเก่งมาก แกะสายไปเลย เดินไปเลยนี่กัดเก่ง รองเท้าสามหมื่นจ้ะ สายหลุดเก่ง แต่สวยนะคะ ตอนนี้แอมก็เดินช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูนะว่าหลังจากที่วันนี้ได้ใส่รองเท้า Chanel Slingback ไป เป็นระยะเวลาประมาณเท่าไหร่อ่ะ สองชั่วโมง เดินไปทั้งหมด สองพันสี่ร้อยเก้า อันนี้คือไปลบมาแล้วนะ ดูจากที่ tracking มาแล้ว ให้ดูว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะ นี่มาให้ดูนะคะ หลังจากที่วันนี้เราเดินไปทั้งหมด สองพันสี่ร้อยเก้า ในเวลา สอง ชั่วโมงนะ อย่างแรกเลยที่เห็นได้ชัดก็คือสาย Slingback ด้านหลังเนี่ยมันหลุดบ่อยมาก เดินเดินไปมันก็จะค่อยๆร่วงลงไปอย่างนี้เรื่อยๆ อาจจะเกิดเพราะว่าเท้าเรามันไหลไปข้างหน้าใช่ไหม มันก็เลยทำให้สายด้านหลังหลุดบ่อย แต่ว่าพอเราเอาสายขึ้นมาเกี่ยวอ่ะ มันก็ทำให้รองเท้าอ่ะมันกระชับมาก จนกระทั่งตรงช่วงนิ้วก้อยตรงนี้ค่ะ มันจะถูกับเนื้อรองเท้า นี่ให้ดู ขอโทษนะคะ ให้ดู สภาพตอนนี้คือแดง แล้วตรงนี้ก็เริ่มพองข้างนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ ดูข้างนี้ดีกว่า เนี่ย ข้างเนี้ย เห็นไหมว่ามันพองอ่ะ จากที่เดินไปสองชั่วโมง เริ่มพองเป็นตุ่มแล้ว ก็มาสรุปให้ฟังนะคะ ว่าหลังจากที่ใส่ไป สอง ชั่วโมง เดินไป สองพันสี่ร้อยเก้า <laughs> ก็ตอนนี้ตรงช่วงนิ้วก้อยอะค่ะ ก็เกิดอาการพองเกิดขึ้น เพราะว่ามันไปถูกับตรงด้านในของรองเท้านะคะ ตอนนี้เดี๋ยวแอมคิดว่าจะหาวิธีทางแก้ปัญหาโดยการใส่ซิลิโคนตรงหัวเท้า แล้วถ้าเกิดว่าผลเป็นยังไงแล้วจะมาอัปเดตให้ฟังเนาะ โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไม่ไหวแล้ว ภาคหลังต่อไปไม่ไหวแล้ว ลาก่อน รองเท้าแตะสินะที่ยั่งยืน